หลายคนยังสงสัยปลาชะโอน ปลาเนื้ออ่อนปลาเซียม เลี้ยงโตจริงเหรอ มาดูครับ เขากินอาหารไหมก็นี่เลยครับ คลิปนี้มีคำตอบนะครับ นี่ครับกินอาหารแบบนี้นะครับ อาหารเม็ดนะครับ อาหารสำเร็จโปรตีน สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่กินแบบนี้กันเลยครับ เห็นไหมครับ เลี้ยงไม่ยากอีกต่อไป ผมให้ไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ นี่ครับวันนี้ก็มีคนโทรมาสดๆร้อนๆเลยครับ มีคนโทรมาทุกวันนะครับ ว่ากินจริงไหมเนี่ย ก็เลยมาถ่ายให้ดูพอดี นี่ครับ แบบนี้ครับ เราจะฝึกให้กินแบบนี้นะครับ เลี้ยงในบ่อปูนได้ บ่อซีเมนต์ได้ กระชังบกได้นะครับ แต่ความลึกต้อง แปดสิบ เซนขึ้นไปนะครับ มีน้ำเปลี่ยนถ่ายและมีออกซิเจนนะครับ แต่บ่อดินโตเร็วที่สุดนะครับ และกระชังในบ่อดินนะครับ นี่กินอาหารกันแบบนี้เลย ตัวนี้ผมให้แบบจมอาหารสำเร็จที่ฟาร์มเรามีพร้อมนะครับ เนี่ยแช่อาหารให้นิ่มก่อนแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ให้เขากินไปเลยครับแบบนี้ นี่ครับ ปลาชะโอนปลาเซียมตอนนี้เรามีพร้อมนะครับ นี่ครับ กินอาหารกันแบบนี้เลย สมัยท้องก็จะกลางพุงกลางเลยนะครับ นั่นครับ กินแบบนี้นะครับ ระยะเวลาการเลี้ยงก็อยู่ที่นะครับ เจ็ดถึงแปด เดือนนะครับ หรือเราจะเลี้ยงยาวเป็นปีก็ได้ เพราะว่ายิ่งนานราคายิ่งสูง ยิ่งใหญ่ยิ่งแพงนะครับ สำหรับปลาเนื้ออ่อนตัวนี้กินอาหารน้อยมาก กินอาหารไม่เปลืองนะครับ เป็นปลาที่กินอาหารน้อยจริงๆ สังเกตดูครับ แต่ละตัวกินอาหารท้องเริ่มกลางแล้วครับ กินแบบลอยก็มี กินแบบเป็นเม็ดเป็นก้อนจมอยู่ข้างล่างก็มีนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตดีๆนะครับ เลี้ยงไม่ยากอีกต่อไปนะครับ ไม่ต้องไปหาในธรรมชาติอีกต่อไปด้วยนะครับ ด่วนโทรนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ บอยพันปลายินดีให้คำแนะนำคำปรึกษาในการเลี้ยงปลาครับ นี่กินอาหารกันแบบนี้เลย เลี้ยงยังไงล่ะครับ กดเหลืองก็มีพร้อมนะครับ เป็นปลาแม่น้ำที่สามารถเพาะเลี้ยงได้แล้ว ขยายพันธุ์ได้แล้ว เลี้ยงไม่ยากอีกต่อไป ปลานิลแปลงเพศมีพร้อมปลาบึกแท้นะครับ ปลาบึกแท้ ปลาตะเพียน ปลาทับทิมนะครับ ปลาหมอนะครับ ปลาดูบิกอุยนะครับ ช่วงนี้เรามีพร้อมนะครับ ปลาแรดเผือก สังเกตที่ตัวนะครับ แต่ละตัวนะครับ ท้องเริ่มกลางนะครับ ก็จะออกท้องขาวๆนะครับ นี่ครับ เขาจะเปลี่ยนสีตามน้ำ อยู่บ่อปูน บ่อซีเมนต์ก็จะสีแบบนี้ ถ้าอยู่บ่อดินก็จะออกสีขาวๆนวลๆนะครับ นี่ครับ ตอนแรกก็ท้องยังไม่มีสีขาวนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีขาว เพราะว่าในท้องเขากินอาหารแล้วนะครับ เห็นไหมครับ หวานไปเมื่อกี้ หมดไปแล้วนะครับ นี่ครับผม เป็นแบบนี้เลย ปลาชะโอน ปลาเซียม เลี้ยงไม่ยากอีกต่อไป กำไรดีมากนะครับ กินอาหารน้อยอาหารไม่เปลืองเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวประมาณนี้นะครับ พามาดูนะครับ มาที่นี้แล้วครับ เราได้ทั้งคำแนะนำคำปรึกษาในการเลี้ยงปลานะครับ แต่ถ้าจะเลี้ยงในกระชังควรแช่กระชังก่อนนะครับ ให้มีตะไคร่น้ำและตะกอนดินจับแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยมารับปลาไปเลี้ยงบ่อดิน หรือกระชังในบ่อดินไม่ต้องมีออกซิเจนนะครับ อย่าลืมออกซิเจนในบ่อปูนบ่อซีเมนต์ต้องมีนะครับ นั่นแหละครับ ปลากินอาหารเม็ดแล้วเลี้ยงไม่ยากอีกต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูปลากดเหลืองกันต่อครับ กดเหลืองกินอาหารนะครับ หลายๆท่านเลี้ยงได้นะครับ ทั่วประเทศนะครับก็มานะครับสำหรับปลาตัวนี้นะครับ มือใหม่ก็เลี้ยงได้นะครับ นี่เลย ขอบคุณที่รับชมนะครับ อยากมีความรู้เรื่องการเลี้ยงปลา กดติดตามบอยพันธุ์ปลานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ